สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมา ถ่ายวิว การทำบ้านแปลงเมืองให้ท่านผู้ชมได้เห็น ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของปิงปองทั้งผนังแล้วก็หลังคาแล้วมันดียังไงประหยัดยังไงเดี๋ยวผมจะไปถามเจ้าของบ้าน นะฮะเขาซื้อมาเนี่ยก็เกือบปีแล้วละหกเจ็ดเดือนแล้วนะเดี๋ยวไปถามคุณนะเจ๊สวัสดีครับ อ่านั่งนั่งอยู่พอดีเลย อ่า เนี่ยเนี่ยก้านไม้ <laughs> เนี่ยเจ๊ขอโทษนะใช้ไม้เป็นก้านไอ้แค่ใช้ไม้เป็นก้านไม้
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราอยู่กับแบบธรรมชาติค่ะ
เออเป็นไงบ้างใช้แล้ว
อยู่กับบ้านสวน ได้แล้วก็เย็นดีค่ะ หักลบออกจากโครงสร้างอื่นนะคะ มันก็จะเป็นการถูกค่ะ
อ๋อเห็นไหม
ถูกค่ะ
อ่าคิดไปคิดมา
ค่ะ
คนเข้ามาใช้จริงเนี่ยดูเอาฟังเอานะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างใน เนี่ยผนังอะไรมั่งอ่า
เชิญค่ะ
มามามา
มาดูทางฝั่งนี้ทางครัวก่อนนะคะ
มาดูครัวก่อน
ครัวก็เป็นผนังดินของปิงปองหมดเลยค่ะ
โอ
ลายไม้สักค่ะ
้
สวยมากเลย
ลายไม้สัก
สวยค่ะ แน่นนะคะแน่น
แล้วก็ใช้กรอบอลูมิเนียมเนาะเจ๊เนาะ
กับอลูมิเนียมอันนี้จากทางบริษัทก็ก็มี
อ่าแล้ว ส่งมาให้
มาส่งมาให้พร้อมกันกับแบบเฟรมเลยนะคะ
อ๋อ
หรือว่าถ้าเราไม่เอาของบริษัทก็ข้างนอกก็มีขายค่ะ
อ๋อ
แต่ดูแล้วข้างนอกมันจะบางกว่านิดนึง เคยซื้อมาเผื่อที่มันไม่ไม่พอ บางกว่านิดนึง
อ๋อบางกว่า
ของบริษัทปิงปองจะหนากว่าค่ะ
อ่าจะแข็งด้วยอ่าดีถูกมากอ่ะงั้นเดี๋ยวดูเขาดูครัวหน่อย
ค่ะ เลยค่ะ ดูครัวค่ะ ครัวก็ทำใหม่ยังไม่เรียบร้อยค่ะ
อ่า อ๋อไม่ใหม่แล้วอย่างนี้ดูแล้วโอ้โหใช้ผนังไม้ลายหิน
ลายหินค่ะข้างนอก
ลายหิน
บ้านตัวบ้านจะใช้ลายหินทั้งหมดเลยค่ะ รอบรอบบ้านเลย แต่ข้างในจะเป็นลายไม้สักทอง แล้วก็ สีขาวพื้นในห้องนอนนะคะ
แล้วหลังคา
หลังคาก็ของพี่ป้องค่ะได้หมดเลย
คานสี่คูณสี่
สี่คูณสี่ค่ะ
อ่า
ใช้คานเส้นใหญ่หน่อยนึงแต่ว่า
เส้นใหญ่
มันใช้น้อย
เออนะ
ตอนแรกช่างเขาก็บอกว่ามันจะใช่เหรอ แล้วทำไมไม่ตีตรงนี้
นั่นตีนี่เออ
ตีตรงนี้เลยบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เราดูในคลิปแล้วของบริษัทปิงปองเขาบอกว่าใช้ได้แบบนี้แหละ เพราะว่าหลังคามันหนา นี่ใช้หนาสิบเซนนะคะ คือไม่ย้วยแล้วค่ะ
จากนี้มานี่กี่เมตร
สี่เมตรค่ะสี่คูณสี่เลยค่ะ
อ่ะ อ่าคลิปนี้ผมไม่ต้องพูดเลยให้เจ้าของบ้านพูดคนเดียวพอ
<laughs>
อ่าให้คนใช้จริงเขาพูดไอ้คนขายพูดมากก็จะว่าเราไปโฆษณาสินค้าเราอีกจริงไหมเจ๊
ช่างของช่างของเราจริงๆก็ไม่ได้ช่างมืออาชีพค่ะ
เออ
ช่างญาติพี่น้องคือแบบว่ามีความรู้เรื่องช่างนิดหน่อย
อ่า อ่า
ก็พากันทำ
ทำกันเองใช่ไหมนั่นอ่ะ
ทำกันเองค่ะ
เออ
ก็เปิด ถ้าไม่เข้าใจก็เปิด YouTube ดูเลยค่ะนี่
เออเนี่ย
วิธีมุงหลังคาเป็นแบบนี้นะ
เห็นไหม โอ้โห
วิธีใส่ผนังเป็นแบบนี้
ใช่เห็นไหมเขาแค่ดูก็ทำกันเป็นหมดแล้ว
เออ
เออไม่ต้องจ้างช่าง ไปง้อช่างปวดหัว อ่ามาเข้ามาดูนี่อีก
ค่ะ แล้วดูในบ้านค่ะ
แล้วนี่ดูดูดูนี่ข้างนอกนี่นี่แล้วเขาตีแล้วเขาเย็บเนี่ยเขาเย็บกันอย่างนี้นะเย็บฝ้านะ นะไม่ใช่เย็บกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยใช่ไหมเจ๊ โอ้โหเย็บได้สวยมากเป็นระยะระยะไอ้ที่ให้เย็บเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
ค่ะ
ให้ฝ้าเนี่ยมันเป็นสเตย์ไปในตัวเลยเวลายมมามันจะได้ไม่โยกไม่ย้วย มันแข็งไปในตัวหวังกันเถอะนะเรื่องของเรื่องมันไอ้เย็บเนี่ยต้องเย็บนะครับทุกหลังต้องเย็บ
เย็บค่ะอันนี้เย็บสิบเซนค่ะ
อ่า
เย็บ
เย็บหัวรีเวทให้มันเป็นสิบเซนสิบเซนหัวสีขาวใช่ไหมเจ๊
นิดนิดเดียว ใช่ค่ะ
อ่าเย็บสีขาวมามา
รีเวทเขาก็มีหลายสีค่ะ
อ่านี่ก็ผนังเนี่ย ไม่เข้าใจดีไซน์เนาะสีส้ม แก๊สเลย นะไม่เป็นไรมากนะเอาเจ๊มาเดินเข้ามาข้างใน
ค่ะ
โอ้โห นี่ไม่สักลายไม่สัก
ลายไม้สักทองค่ะข้างในห้องลายไม้สักทอง
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดม่านหน่อยให้แสงมันเข้าให้ท่านผู้ชมเห็นเยอะหน่อยอ่ะ
ค่ะ
อ่า
กดไหมคะ
อ่าเนี่ย อ่าเปิดไฟให้เขาดูด้วย อ่ะมีกี่ห้องเนี่ยเจ๊
มีสองห้องนอนค่ะ
อ๋อ อ่ะมาดูห้องนี้สิ
มาดูห้องนอนค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูให้หมด
เชิญค่ะ ห้องนอนข้างในจะเป็นผนังสีขาวนะคะสีขาวที่ข้างนอกฝั่งนู้นที่เป็นครัวนะคะ
อื ม ครับ
เป็นลายหินอ่อนหินกาบใช่ไหมคะ
อันนี้ หินดาบหิน
แล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เราเลือกได้เลยค่ะสั่งทางบริษัทได้เลยว่าเราจะเอาหน้า
เออ
A เป็นสีอะไรหน้า B เป็นสีอะไรเราก็สั่งได้นะคะ
อ่า
ค่ะ
นะ เดี๋ยวนี้เจ้าของไอ้คนขายไม่ต้องพูดแล้ว
<laughs>
อืมลูกค้าพูดแทนหมดเลย แล้วก็เห็นเอาไปอัพ YouTube มีคนดูเป็นหมื่นเลยของช่องเจ๊น่ะ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
เออแล้วเจ๊ก็เข้าไปตอบให้ผมหน่อยนะ คลิป YouTube เจ๊อ่า
อ๋อขอบคุณค่ะจะไปค่ะ
อ่า อ่า อ้าวอันนี้อีกห้องนึงเนี่ยมีต้องสองห้องนอน
ห้องนอนค่ะ
ถ่ายได้ไหมเจ๊ห้องนอน
ได้ค่ะ
ถ่ายได้นะ
ได้จ้ะ
อ่าอ่าเนี่ยก็ขออนุญาตเขาก่อนเขาจะว่าเราไปละลาบละล้วงเขา
ห้องนอนก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ
เออ เออเนี่ย
ดูได้เลยค่ะเย็นสบายค่ะเวลาตอนกลางคืน
เออเฮ้ย แอร์ก็ไม่มีเนี่ย
แอร์ไม่ได้ติดเลยค่ะ
เออ
เวลากลางคืนนะคะเราก็มีพัดลมในห้องน้ำ
ดูดออกไป
เราจะเปิดแต่พัดลมห้องน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ
นั่น
เสร็จแล้วก็ แอร์ก็ไม่ได้เปิด
อืมอืมอืม
พัดลมข้างในก็ไม่ได้เปิดนะคะเปิดแต่ในห้องน้ำเปิดหน้าต่าง
เย็น อ่า อ่าดู เนี่ย อ้าวเอาเป็นข้อคิดนะของแท้ต้องซื้อที่ปิงปองที่เดียวในประเทศไทยจดอนุสิทธิบัตรนะ แต่เพียงผู้เดียว ก็ ให้ท่านผู้ชม ชมไปเรื่อยๆอ๋อนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะออกใช่ไหมเจ๊เนี่ย พลาสติกยังไม่แข็งปังเลย
มีเพื่อนบ้านมาดูหลายคนอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆเขาก็มาพูดเขาก็มาถามว่ามันยังไงราคายังไงแพงไหม
อ่า เออ เนี่ยเย็นไม่เย็นดูเจ้าตัวน้อยเขานั่งนอนเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยถ้าไม่เย็นเนี่ยส่วนใหญ่สุนัขหรือหมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนอนหรอกใช่ไหมเขาจะชอบไปนอนข้างโอ่งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ
มีน้อง มีน้องไออุ่นค่ะ น้องไออุ่น ค่ะ
อ่าแต่นี่ใต้ต้นไม้เขาไม่ไปนอนแล้วนะเขามานอนในบ้านแทนเห็นไหมเนี่ยดูสังเกตหมาเนี่ย สังเกตดูได้ว่าเขาเย็นหรือไม่เย็นเราดูเอา จริงไหมเจ๊
ใช่
เออผมสังเกตหมาอย่างเดียวท่านไหนอบอ้าวมันไม่อยู่หรอกไปตรงอื่น มันไปนอนใต้ต้นไม้ใต้ป่านป่านนี้ถ้าเป็นบางหลังนี่เนี่ยถ้าเป็นบางหลังนี่ป่านเออ
นอนสบาย ปกติถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยเขาจะต้องใส่เสื้อให้เขานะคะเนี่ยเขาเขาเย็น
เออ เออ
เพิ่งจะถอดไป
ถ้าเป็นบ้านบางหลังนี่เขาจะไปอยู่ใต้ต้นไม้แล้วหรือใต้ข้างๆโอ่ง
ใช่ค่ะ
หมาเขาชอบนอนกลางวันกลางคืนก็จะเฝ้าบ้าน อ้าวโอเคงั้น ก็คงจะ ไป อีกหลังหนึ่ง
ค่ะ
ไปหลังไหนอำเภออะไรไม่รู้ ที่เซตไว้ ไปอาจจะไปเชียงยืนอีกหลังหนึ่ง
เชียงยืนเข้าขอนแก่นแต่ก็ไกลเหมือนกัน
เข้าขอนแก่น ออกมาแล้วก็ตามถ่ายให้ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็น กันหลายๆที่หลายๆทางหลายๆหลังเข้าใจเนาะ
จ้ะ
เพื่อเป็นอานิสงส์บอกให้เขาได้ใช้ของเย็นของถูก ของแท้ของทน
เออ ของดี
ของดี นะหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ มันเป็นช่องระบายอากาศ แดดออกมามันก็ไม่ระเบิด เพราะแรงดันความร้อนของเมทัลชีต
เว เวลา ฝนตกก็ไม่เสียงดังค่ะ มันจะมีเสียงเสียงอยู่แต่ว่าไม่ดังมากเหมือนกับเมทัลชีทธรรมดานะคะ
อืม
ถ้าแบบนั้นนะโอ้ดังโป๊ะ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 นอนไม่ได้เลย แต่นี่แบบเงียบ คือเงียบระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่เงียบกริบนะก็คือเงียบระดับหนึ่ง
อ่า <laughs> แต่แต่พอได้ยินเสียงไงพอได้ยินว่าน้ำมันตกลงมาจากชายคาเออ
พอได้ยินว่าคือนี่ฝนตกอ่าไม่ใช่ว่าเงียบไม่มีอะไรเลย
<laughs> เออนี่จะว่าโม้เกินเหตุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่ถ้าเทียบกับไม่ใช่ที่เปล่ามันก็ ดังเหมือนกระมังแตกอย่างนั้นนะไม่ว่ากั่นเออเป็นธรรมชาติมัน
ใช มัน แต่มันตกกลางคืนเราจะนอนได้ไหมอ่ะแบบนั้นอ่ะเสียงดัง
เออใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็เนี่ยแม่เนี่ยเขายื่นออกไปนอกนอกชายคาหนึ่งเมตรเลย เนี่ยใส่ครอบข้างครอบ อาเจ๊เดี๋ยวพาไปดูไอ้ ข้างๆหน่อยข้างนอกด้วยไม่ได้อ่าตรงไหนมั่ง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะข้างนอกก็เป็นลายหินกาบทั้งหมดเลยนะคะ
ตรงไหนมั่ง ข้างข้างนอกอะนะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฝั่งนี้ที่ยื่นออกจากตัวบ้านมาเม็ดหนึ่ง
เออ
ใช้เหล็กนี่เม็ดหนึ่งค่ะแต่ว่าหลังคาเลยมาได้อีกนะคะ
อ่า
เลยมาเหมือนจะ สามสิบเซนเลยเนี่ย
อ๋อเอา
เลยจากเหล็กมา
อ๋อเลยจากหัวเหล็ก
เลยจากหัวเหล็กเพราะว่าเราจะแบบกันฝนสาดไงคะ
เออการฝนสาดโดนหัวเหล็ก
เหล็กเราจะได้ไม่เป็นสนิม
นั่นนะเออดีเป็นความคิดที่ถูก
ดีไหมอ่ะ อ่า
อ่ามามาดูข้างหลังสิ อ่า
มาเลยค่ะ
มา โอ้โหนี่ข้างนอกหมดเลยนะเจ๊เนาะ
ข้างนอกก็เป็น ลายหินกาบค่ะ
อืม ไปหินกาบอ่ามามือ อ่าเดี๋ยวดูให้หมด เดี๋ยว พาดูไม่หมดโดนอีก ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมโวย หาไม่ไม่ดูเอาให้ดูให้หมด อ๋อ โอ้นี่ใส่วงกบอย่างนี้นะเจ๊เนาะ
ค่ะ
เออนี่วงกบซื้อสำเร็จรูปเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้มีช่างมาตัดมาตัดใส่ที่นี่เลย
มาตัดใส่ อ๋อมาตัดใส่เลย
ช่างก็บอกว่าถ้าพอเป็นผนังนี้มันจะมาตรฐานมันจะใส่ง่ายค่ะ มันจะพอดีเป๊ะเลย ถ้าบางทีถ้าไปก่ออิฐใช่ไหมคะ
เออ
บางทีก่อนูนมั่งฉาบนูนมั่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะ ไม่ มันจะไม่พอดีอะค่ะ
อ๋อ
สำสำหรับเฟรมหน้าต่างนะคะ
โอ้เข้าใจแล้ว
ช่างเห็นช่างเขาบอกแหละค่ะ เพราะว่าเรา เราแค่ดูเฉยๆทำไม่เป็นหรอก
อ๋อช่างมัน อ๋อช่าง อ๋อช่างอลูมิเนียมมันเห็นมันมันบอกง่ายมัน
บอกว่าทำง่ายกว่าที่ก่อปูน
เออ
ประกอบปูนบางทีช่างทำไม่เสมอกัน
อ่า อ่าดูจากประสบการณ์จริงของคนสร้างบ้านนะครับ นะ เนี่ยจากประสบการณ์จริงของคนสร้างบ้านเลย อ่า อ่า อันนี้เดี๋ยวต้องไปต่อตรงกลาง วันนี้พามาที่ตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ พาท่านผู้ชมมาดูเนี่ย ปกติบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น มันผุมันเก่าหลังคาเป็นทรงจั่ว เปลี่ยนมาเป็นทรงโมเดิร์น ใช้ปิงปองทั้งหมดเลย นะฮะตำบลนานาเสียวนาเสียว อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ตำบลนาเสียว เนี่ยภายนอกเขาใช้ผนัง สีเทาสี ปีกแมงทับสลับเทาเนี่ยฮะ ฝ้าข้างนอกเนี่ย ไม่ต้องตีใช้ครอบ สีเขียวๆนะแฟลชชิ่งของปิงปองครอบเลย นะฮะด้านหน้า นะครับ เนี่ย เห็นไหมเหมาะสำหรับบ้านเก่า ที่จะเปลี่ยนทรงหลังคาหลังคาที่ผุไม้ผุเปลี่ยนมาเป็นผนังปิงปองซะแบบนี้นะครับ ประหยัดเย็น เร็วแบบนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะ เนี่ยประหยัดเย็นเร็วแข็งทนทานแบบนี้เลยนะครับอ่าฝากไว้พิจารณาสำหรับบ้านเก่าบ้านไม้ที่ผุเปลี่ยนทรงหลังคาได้เลยโดยใช้หลังคาผลิตภัณฑ์พื้นผนังหลังคาปิงปองเย็นเงียบประหยัด